แอนนี่ไปไหน วันนี้จะไปทริประยอง เราจะไปกับคันนี้นะคะทุกคน
R1300 GS Asa Auto
มาถึงจุดแรกนะคะร้านซาลาเปาบ้านสวน พี่เจี๊ยบเร็วเครื่องดื่มเย็นๆเลยค่ะเราอยู่กันที่ครัวมะพร้าวอ่อนนะคะ นี่ไงเจอลิงแล้วเจอลิงแล้วจ้า ที่มันลงไปเล่นน้ำเหรอ เฮ้ยเรานั่งกินข้าวในเรือเห็นไหมเนี่ยโอเค สวนพฤกษศาสตร์ระยอง
ไม่มาพี่ต้องเอาเรือยนต์เข้าไปตามผมนะ
ตอนนี้เรากำลังไปไหนกันครับพี่มานพ
เรากำลังไปหมู่บ้านชาวประมง
เราจะไปพายเรือครับ
ไปไป
ไปครับเราเป็นชายเราต้องพายเรือครับผม
เราเตรียมเสบียงก่อนนะ เอาครับ เห็นไหมเขาไปกันเนี่ย ทำไมคุณใส่เสื้อชูชีพตัวเองอะไร
ไปไหวกลัวกลับไม่ไหว
อ๋อ
มันจะเงียบ
เป็นที่ที่ให้ประโยชน์กัน
อาหารไม่ใช่อะไร
ไปค่ะลองลงไปพี่นั่นแหละ พี่ชีลองตกลงไปให้ดูหน่อย
เปิดที่ต้องระวังหน่อย เห็นไหมครับ
นั่งก่อนเลยค่ะคุณ
ถ้าเอาจริงๆแล้วมันไปได้
ใช่ใช่
ตรงนี้หน้าแล้งจะแห้งเลยประมาณกุมภาไปแล้ว
ตอนนี้เราเจอมาเที่ยวกับหยกหน่อยนะคะ
ที่เห็นตรงนี้มันลึกเพราะว่าล่องเรือเราวิ่งอยู่ไปจับไม่ฟัน
ไปเลยค่ะ
ที่เราจะกลับไปยังไง
เหนื่อยเหนื่อย
เดี๋ยวพี่เราไปปลามาคุณแบบนี้เอ้า นี่อะไรครับ
โอ้สวยอ่ะบ้าน ได้ สนามบินที่เดิม ได้คนลงด้วย
แล้วไปแล้ว
ในการเรียนต้องเลยนะ